Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ดีเจอ้อมนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ก็จัดเพลงตามดีเจคุณผู้ฟังของเรานั่นแหละค่ะ ใช้คำว่าดีเจคุณผู้ฟังว่ะเพราะว่าคุณผู้ฟังเป็นคนเลือกเพลงใช่ไหมจะไม่เป็นเพลงเหว <laughs> คุณผู้ฟังคือเพลงเหวใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าเราเขียน body slam เป็นภาษาไทยใช่ไหม เหวแล้วต่อคำว่า body
อืม
มันจะออกมาเป็นเพลง
เหวบอดี้
เหวบอดี้ ใช่ไหม
<chuckles>
เหวบอดี้
อืม
แล้วคุณผู้ฟังถ้าเขียนเพลงเหวแล้วต่อลาลาลอยอะ เวลา <laughs> ชื่อเพลงอะไรเวอย่างเงี้ยเหรอ
งงไปหมด
มันออกเสียงเวลาแต่มีหอนำเนี่ยออกว่าอะไรคุณฟังคล้ายๆคำว่าเหงาอะ
อืม
เวลา <laughs> ชื่อเพลงเวลาลอยอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมเป็นคนทุเรศเงี้ย คิดอะไรอ่ะฮะคิดอะไรอ่ะเราเนี่ยอายุอานามก็ขนาดนี้แล้วทำไมมาเอาคำมารวมกันแล้วอ่านออกเสียงคุณผู้ฟังไม่เคยเป็นพวกตาลายเหรอ
อืม
บางทีอ่านหนังสือแล้วตามันเป็นภาพรวมอ่ะเคยไหม
อ่าอ่าอ่าเข้าใจได้
พอคุณอ่านหนังสือแล้วเป็นภาพรวมความหมายกลับไปกลับมาเลยนะ
อืม
กำลังจะด่าเลยว่าส่งอะไรมาอ๋ออ่านผิดเออยังดีว่ามีสติทัน
อืม
ถูกป่ะ คือตาไม่โฟกัสไง
อืม
มองไม่ค่อยทัน ตอนนี้เวลาเราสังเกตได้ว่าเวลาคนมองระยะหักคุณฟังหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะอ้อมไม่ได้จะให้เล่นเกมแต่คุณเปิดหน้าไหนก็ได้ค่ะ
อืม
อ่านหยิบพี่กวงหยิบที่มีตัวหนังสือค่ะ
อืม
หยิบขึ้นมานะคะ
อืม
อ่ะ ระยะที่คุณอ่านไลน์ที่คุยกับเพื่อนแล้วมองเห็นถนัดอ่ะเดี๋ยวคุณลองยืดมือตรงไหนดิ
อืม อืม อ่าอ่ะ
อ่ะคุณลองยืดดิ
เกือบจะสุดแขนแล้วอะ
คุณสุดแขนหรือคุณหรือศอกคุณง
งอยังงออยู่ยังงออยู่อืม
อแต่ในขณะเดียวกันปลายแขนน่ะมือเนี่ยห่างลูกตาไปเท่าไหร่
อืมเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
พี่กวงกับฟุตครึ่ง2 ฟุตแล้ว
อืมอืม
อ้านสองอ้านคืบกว่า เนื้อป่ะ
อืม
อ้อมก็ประมาณคืบนิด
อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวฟอนต์ด้วยนะ <chuckles>
ๆใช่ขึ้นอยู่กับฟอนต์ซึ่งฟอนต์ใหญ่หรือเล็กด้วยนะ
ใช่ ถูก
แล้วประมาณหนึ่งตอนนี้นะคะถ้าอายุประมาณ35ขึ้น
อืม
ฟอนต์อีกนิดเดียวจะเท่านิ้วก้อยแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ถูกป่ะคือถ้าอายุต่ำกว่า35นิดๆหรือคนที่ไม่มีปัญหาสายตา
อืมอืมก็ประมาณนี้อืม
ฟอนต์เนี่ยจะเล็กๆถูกป่ะ
ใช่
แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าหลายคนไม่อยากจะดึงให้มันยาวเพราะรู้สึกว่า
ว้ายโดน
โดนจับได้นี่นาใช่ป่ะ
โป๊ะเลยอืม
เพราะฉะนั้นวิธีของการช่วยให้โดนไม่โดนจับได้คือใช้ตัวฟอนต์ที่ใหญ่
ใช่
แต่ก็จะพลิกไม่ให้คนเห็นว่าฟอนต์มันใหญ่นะ
อืม
กับอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะคุณผู้ฟังเก๊ก เอาไว้ใกล้ตานั่นแหละ
อืม
แล้วก็
อ่าอ่านรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง <chuckles>
รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ทำเป็นไม่ต้องสนใจไปก่อน
อืม
ทำเป็นว่าเราโอเคอ่ะ
อืม
แล้วจับคร่าวๆไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็แบบเอ๊ะแสงกระทบเดี๋ยวค่อยอ่านไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยเปล่าจริงๆกลัวคนอื่นรู้ว่าถ้ายืดแขนไปไกลอ่ะ
อืม อืม
เอาละเนี่ยแหละ
อืม
ตายาวแน่ๆเพราะบางคนเขาไม่อยากให้เห็นใช่ป่ะ เนี่ยเห็นป่ะสังเกตตัวเองเลยระดับงอศอกของคุณอ่ะอยู่ที่ตรงไหน
อืม
แล้วเราก็จะรู้เลยว่าสายตาเราปกติดีหรือเปล่ามันเป็นตัวเช็คสายตาที่ดีเพราะบางคนปวดหัวแทบตาย ทำยังไงก็ไม่หายตัดแว่นใหม่ชีวิตดีเลยนะ
อืม
ตายาวแล้วค่ะอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ฟังแล้วที่เราก็เปิดเพลงเขาเวลาลอย
ถูกถูก
จริงๆคือเหวแล้วก็ต่อกันที่ไม่ต่างกันแล้วก็ลาลาลอยนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาบนขิงบนข่ากันเกี่ยวกับเรื่องของการหมดไฟทางการเมือง
อืม
เข้าใจค่ะสมหวังและผิดหวัง เบิดคำซิว่าวช่วงนี้เข้าใจเลย นะคะก็ เข้าใจ ทุกอย่างมันก็มีการถูกใจไม่ถูกใจเป็นของธรรมดาเนาะ อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนี้โอ้ยน่าจะ อ้อมอยากจะยกอันหนึ่งให้คุณผู้ฟังมากเลยอ้อมมีเป็น USB ใช่ไหม
ครับ
เพลงพี่เบิร์ดเป็นตับเลย
อืมอืมอืม
คุณผู้ฟังจะฟังหนำใจมากเลยนะ มีคนบอกว่าขอบคุณทั้งคนขอและคนเปิดฟ้ายังฟ้าอยู่ได้นะคะได้ยินเรียบร้อยยินดีมากนะคะฟ้ายังฟ้าอยู่ในขณะที่บางคนบอกว่า เฮ้อ จะหายเครียดไหมเนาะเพราะเพลงชวนน้ำตาไหลทางเราขอโทษรู้สึกไม่ชอบปะทะกับคนเลยจริงๆแต่ขอปะทะกับงานอย่างเดียวก็ไม่ได้ขนาดมาเป็นนักวิจัยในแลบเงียบๆก็ยังต้องปะทะกับคนอยู่เลย คือผู้ฟังเอาจริงๆเราหนีการปะทะกับใครไม่ได้นะ ถูกไหม
จริง
ต่อให้ไม่ปะทะกับคนคนนั้นเลยยังต้องปะทะกับอารมณ์ตัวเองเลยบางทีเราก็ มีความขัดแย้งในตัวเองเหมือนกันแต่มันก็ยังจัดการได้ แต่คนน่ะเหมือนเราอยู่คนเดียวอะแต่เราก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่น
ใช่ครับ
ถึงแผนกนี้จะมีเราคนเดียวแต่เราก็ต้องจอยกับแผนกอื่นอยู่ดี
ใช่ใช่
เป็นกำลังใจให้นะคะในวันนี้มันอาจจะมีอุปสรรคการคุยกันไม่ลงตัวแต่บางทีอ้อมพูดแบบคนไม่ใช่มองโลกสวยนะ
อืม
วันที่คิดได้นะก็จะคิดได้วันที่คิดไม่ได้ก็เข้าใจเลยเหมือนกัน บางทีความสนุกมันอยู่ที่เราจะทำยังไงกับคนที่เราพูดกันไม่รู้เรื่องให้รู้เรื่อง
อืมอืม
อย่างไม่ใช้อารมณ์ถูกป่ะแต่มันไม่ง่ายนะคุณฟังไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเอาใจช่วยมันไม่ได้ทุกคนจะผ่านได้เพราะอีฉันก็ผ่านได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ป่ะพี่พงษ์
ใช่ครับ
บางวันเราก็พูดรู้เรื่องวันก็ไม่รู้เรื่องบางวันเราก็เป็นคนที่เราไม่ชอบนั่นแหละ
อืมใช่ใช่ อืมอืม
ถูกป่ะ
ใช่
ส่วนคุณผู้ฟังที่ขอเพลงแล้วบอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อมอยากฟังอย่ายอมแพ้ครับ ขอให้คุณพิธาและตัวเองครับอีก10 ปีว่ากันใหม่เดี๋ยวกำลังลุกขึ้นยืน กำลังจะห่วงที่ว่าจะทำอะไร
ดูขึ้นยืนเหรอ
ลุกขึ้นยืนเลย
ต้องร้องเองแล้วล่ะ
ร้องเองเลย
อืม
อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับที่เขาเป็นนักร้องนะคะ
ขอเวอร์ชันอาจารย์แม่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ้มเปิดมาลูกสาวอาจารย์แม่เปิดมาแล้วด่าเลย มาล้อเลียนแม่ใช่เหรอแกอย่างนี้ไม่ได้สินั้นเขาเป็นด็อกเตอร์เชียวนะเขาจะไม่มาเล่นด้วย
ครับ
เอาเวอร์ชันไหน
เอาเวอร์ชันที่นักร้องเขาสวยๆครับ
ที่เขาเซ็กซี่ผมยาวอ่ะโอ้ที่นักร้องเขาเซ็กซี่ผมยาวใช่ไหม
เซ็กซี่เซ็กซี่ใช่ ครับ
ขึ้นต้นร้องว่าไงวะเอาท่อนไหนอ่ะ
เอาท่อนฮุกท่อนฮุก
ร้องยังไงวะ
นั่นแหละขอนั่นแหละหรือเอาตั้งแต่หางบันไดแล้วกันหางบันได
หักวันใดได้ขั้นน่ะเหรอ อะไรวะ หากวันใดอ่อนแอเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ท้อแท้อย่าหวั่นไหวโว้ ขอให้ใจไม่สิ้นหวัง
อืม
ปัญหาแม้จะหนักก็คงไม่เกินกำลังอย่าหยุดยั้งก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้แต่ว่าฟังเวอร์ชันนี้แล้วรู้ยิ่งแย่ รู้สึกหดหู่กว่าเดิมอีก เอาจริงๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคุณผู้ฟังในวันนี้มันก็มีทั้งคนถูกใจและไม่ถูกใจในทุกสถานการณ์ค่ะ
ครับ อืม
วันหนึ่งที่เคยถูกใจเรา ก็ไม่ถูกใจเขา
อืม
วันหนึ่งที่ถูกใจเขา ก็อาจจะไม่ถูกใจเรา
จริง
นะคะก็ ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆแต่ว่าในส่วนของการเมืองอย่าเพิ่งเบื่อ แต่เราสามารถพักได้ถ้าเราติดตามข่าวสารมากแล้วเราเครียดระวังลงก่อนเพราะยังไงซักการเมืองก็จะอยู่รายล้อมเราไปแบบนี้แต่เราอาจจะต้องฝึกวิธีที่อยู่กับการเมืองให้ใจเรามั่นคงมากขึ้นเปิดรับได้กว้างขึ้นมันอาจจะช่วยให้การรับฟังและการเข้าใจกันมันดีขึ้นเพราะก็ต้องยอมรับว่า
ใช่
เราเพิ่งเข้ามาอยู่ในช่วงของเวลาที่มีการปรับเปลี่ยน ของสังคมในการพูดอธิบายถกกัน อย่างเปิดกว้าง ขึ้นนิดนึงจากยุคที่ผ่านมาช่วงเวลาที่ผ่านมามันอาจจะสร้างความเคยชิน ใหม่ๆหรือกรอบใหม่ๆแล้วมันอาจจะทำให้ความเคยชินของใครมันถูกกระทบ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายในการเปลี่ยนแปลงนะคะ